สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery นะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger เป็นรุ่น XLT 4 ประตูนะครับคันนี้ก็จะเป็น XLT 4 ประตูตัวล่าสุดนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดราคาขายเพียง 857,000 บาทนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็จะบอกโปรโมชั่นด้วยนะครับคันนี้เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษหรือที่ลูกค้าเรียกกันก็คือแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์นะครับแล้วก็ฟรีชุดแต่งเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้ก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ F-150 กระจังหน้า F-150 กระจังหน้า Raptor นะครับเป็นแบบเดียวกันนะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ FORD คันนี้เลือกใช้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เสริมไฟ ในช่องนะครับเป็นแบบเต็มเป็นแบบไฟเต็มดวงนะ3ช่องนะครับเป็นแบบนี้เลยสีก็จะออกขาวๆฟ้าๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าตัว FORD ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับของเดิม XLT เป็นแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกจากโรงงานมาแล้วนะครับ รุ่น XLT มีไฟตัดหมอกจากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับโคมไฟหน้า ของ XLT เนี่ยมันจะเป็นโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คือจะมีลูกแก้วแบบนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นไฟหน้าเดิมนะครับเสริมหล่อแค่ตัวข้อไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน ด้านบนก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ด้านบนก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีติดตั้งสกู๊ปแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับซุ้มล้อคันนี้เลือกใช้เป็นซุ้มล้อ6นิ้ว6นิ้วไม่มีหมุดแบบเรียบนะครับ นี่เป็นสีดำด้านนะครับ ก็จะดูสวยแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับซุ้มล้อก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับอันนี้เป็น6นิ้วไม่มีหมุดนะครับ แล้วก็ล้อแม็กของเดิมนะครับรุ่น XLT นะเป็นขอบ17นิ้ว เดิมๆนะเป็น17นิ้วนะครับคันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นขอบ18นิ้วลายแม็กนะครับที่เลือกก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นดำบิลลิ่งขอบสีเงินแบบนี้นะครับรัดด้วยยาง Monster AT1 นะครับซีรีส์ยางนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่265นะครับ60ขอบ18นะครับ ตัวรุ่น Monster 1เนี่ยมันเป็นยาง AT นะ ก็ AT ก็วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรังนะครับแล้วก็ตัวดอกยางออฟโรดนี่ แบบนี้ ของ AT1 อ่ะดอกยางจะอยู่ด้านบนนะตัว Monster จะมี AT1 2 3นะครับดอกยางไม่เหมือนกันนะครับลูกค้าเลือกได้นะครับแล้วแต่ความชอบ นี่ คันนี้เป็น AT1 ดอกยางจะเป็นออฟโรดแบบนี้ครับ วิ่งดีทั้งทางเรียบแล้วก็ลูกรัง ตัวโลโก้แก้มนะครับปกติของ XLT เป็นโครเมียมทั้งชิ้นนะครับคันนี้ครอบเป็นดำด้านนะครับ กระจกเป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวนะครับปรับกระจกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว มือเปิดประตูเป็นดำเงาเดิมๆโรงงานนะครับ เสริม กันรอยเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นราวหลังคาทรง Wildtrak นะ ทรงเดียวกับ Wildtrak นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับราวหลังคาก็มีสองสีให้เลือก มีดำด้านแล้วก็บรอนซ์เงินนะครับ คันนี้จะคุมโทนเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนี่กันรอยได้จริงๆนะ รถสีดำนะครับกันรอยได้จริงนะ รถยนต์ Ford เนี่ยมันรองรับเติม B20 ได้แล้วนะครับ รถยนต์ Ford เติม B20 ได้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านท้ายมีครอบไฟท้ายนะครับ แบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับ ตัวครอบไฟท้ายก็เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวเบ้ากันรอยแบบนี้ครับ เป็นสีดำด้าน เป็นเบ้ากันรอยแบบธรรมดานะ ไม่มีดาบนะครับ รุ่นนี้ ด้านท้ายก็ standard กันชนท้ายเดิมๆโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอนะครับ คันนี้เปลี่ยนหน้าจอใหม่ เป็นหน้าจอ Android ด้านในนะครับ ด้านหลังจะมีกล้องนี่ กล้องจะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ ที่ใส่กับกันชนเดิมนะครับ นี่อันนี้มีกล้องถอยนะครับ ด้านท้ายก็มี liner นะครับ ด้านท้ายก็มี liner คันนี้ผมยังไม่ติดติ๊กเกอร์ปอนฟอร์ดนะ นี่ซุ้มล้อด้านท้ายกับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ขนาด 6 นิ้วเท่ากันเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ภายใน XLT เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ด้านข้างเป็นเบาะหนังเดิมๆโรงงานนะครับ อันนี้คือของเดิมนะ ของเดิมเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมท2ดอก นี่แล้วก็หน้าจอ Android ที่ผมบอก จะเป็นหน้าจอ Android แบบนี้นะครับ เล่น YouTube ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ แล้วก็มีกล้องหน้านี่ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ จอ Android 9 นิ้วมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ รุ่นนี้ก็ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ อันนี้ที่ผมรีวิวจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะ พร้อมฟรีชุดแต่งนะครับ อันนี้ผมก็ส่งรถให้ฟรีด้วย เดี๋ยวผมไปส่งรถที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เคสนี้ก็จองออนไลน์นะ เพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ ปลอดภัย 100% แล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้นะครับ ลูกค้าเตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลย ส่งรถฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ปอนฟอร์ดปทุมนะครับ ในนั้นมีคลิปเยอะ ชอบคลิปไหนเอาคลิปนั้นมาคุยแคมเปญกับผมนะครับ สวัสดีครับ